สภาผู้แทนราษฎร มีมติ ไม่เห็นชอบกับข้อสังเกต ของคณะกรรมาธิการ วิสามัญพิจารณาศึกษาแนวทางการตราพระราชบัญญัติ นิรโทษกรรม ฉบับนี้ครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนตัวของผมได้ลงมติเห็นชอบ กับคณะกรรมาธิการวิสามัญชุดนี้ เพราะผมถือว่าการเริ่มต้นที่จะเสนอญัตติ เพื่อตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญชุดนี้เริ่มจากคุณขัตติยาสวัสดิผลขออนุญาตเอ่ยนามสสบัญชีรายชื่อของพรรคเพื่อไทยเป็นผู้เสนอญัตติต่อสภา สภาผู้แทนราษฎรก็ตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญชุดหนึ่งขึ้นมา มีอาจารย์รองศาสตราจารย์ชูศักดิ์ศิรินิล เป็นประธานกรรมาธิการวิสามัญ และมีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นตัวแทนของทุกพรรคการเมืองที่มีสสในสภา และเชิญบุคคลภายนอกมาเป็นคณะกรรมาธิการวิสามัญ พิจารณากันอยู่ สิบเก้า ครั้งครับจนได้เอกสาร เป็นรายงาน ทั้งมีทั้งภาคผนวกหลายเล่มทีเดียว ผมถือว่าข้อเสนอของคณะกรรมาธิการวิสามัญชุดนี้ เป็นไปตามรัฐธรรมนูญเป็นไปตามสถานการณ์ทางการบ้านการเมืองที่อยากจะให้มีการปรองดอง ลืมเรื่องในอดีต ว่ามีการกระทำความผิดหรือกล่าวหาว่ามีการกระทำความผิดในทางการเมืองกันหรือไม่ควรสมควรที่จะยกเลิกความผิดนั้น เรียกว่านิรโทษกรรม ผมถือว่าการทำหน้าที่ของคณะกรรมาธิการวิสามัญชุดนี้ชอบแล้วโดยเฉพาะพรรคเพื่อไทย เป็นพรรคเริ่มต้น ในการที่จะให้มีคณะกรรมาธิการวิสามัญชุดนี้เมื่อพิจารณาเสร็จแล้ว พรรคเป็นผู้เสนอพรรค ตัวแทนของพรรคเป็นประธานกรรมาธิการเมื่อพิจารณาเสร็จแล้วพรรคเพื่อไทย ควรจะเห็นด้วยเห็นชอบของกับคณะกรรมาธิการทั้งหลายทั้งปวงนั้นผมจึงลงคะแนนเห็นชอบด้วยครับแต่เคารพมติของสภานะครับก็ว่ากันไปข้อสังเกตที่ไม่เห็นชอบที่สภาลงมติไม่เห็นชอบ ก็เพียงแต่ว่าข้อสังเกตนี้ไม่ได้ส่งไปถึง หน่วยงานองค์กรที่เกี่ยวข้องเช่นคณะรัฐมนตรีสำนักงานอัยการสูงสุดพรรคการเมืองต่างๆไม่ต้องรับข้อสังเกตของคณะกรรมาธิการชุดนี้ไปปฏิบัติ แต่ว่ารายงานทั้งหลายทั้งหมดที่มิเกี่ยวกับข้อสังเกตถือว่าสภาผู้แทนราษฎรรับทราบ การเมืองก็เป็นการลักษณะนี้แหละครับ ผมว่านิรโทษกรรมเป็นปัญหาสำคัญ ถ้าแก้ไขปัญหาความขัดแย้งทางการเมืองทางสังคมไม่ได้ โอกาสที่จะพัฒนาไปสู่ ความปรองดอง นำคนในชาติมาพัฒนาชาติบ้านเมืองคงยากลำบาก ผมจึงเห็นชอบกับคณะกรรมาธิการวิสามัญชุดนี้ครับและให้กำลังใจทุกฝ่ายนะครับหวังว่า ร่างพระราชบัญญัติเกี่ยวกับนิรโทษกรรมซึ่งมีอยู่ในวาระการประชุมสี่ฉบับ คงจะได้มีโอกาสประชุมกันในการประชุมสภาผู้แทนราษฎรในสมัยหน้าครับ ให้กำลังใจทุกฝ่าย ผมหวังว่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร คณะรัฐมนตรีหรือองค์กรที่เกี่ยวข้อง คงจะมีจิตใจที่อยากจะให้ชาติบ้านเมืองเดินหน้าต่อไป ขจัดความขัดแย้ง Forget of the past start of the new ลืมเรื่องในอดีตและเดินหน้าร่วมกันต่อไป เพื่อพัฒนาประเทศไทย ซึ่งเป็นของทุกคนมิใช่ประเทศไทยของพรรคการเมือง หรือของคนใดคนหนึ่งแต่เพียงฝ่ายเดียว ขอให้โชคดีนะครับ